มาเริ่มกันที่วันที่4กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราแวกบ้านบริเวณนี้ที่ผมกำลังวงเมาส์อยู่เนี่ย เป็นบริเวณที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็คือ เราเคลียร์ Zombie ไปได้พอสมควรนะครับ แต่ยังพอมีอยู่บ้าง ทีนี้นะครับ เป้าหมายของผมก็คือว่าเราจะขยายพื้นที่มาในโซนส่วนทางนี้อีกนิดนึงนะครับผมเนี่ยฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ เพื่อที่จะหาทรัพยากรเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเคลียร์บ้านสำหรับแนวทางในการเล่นนะครับ ผมขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมกับอุปกรณ์อย่างเช่นSewing Kit อันนี้จะเป็นเหมือนกับกระปุกด้ายนะครับ ซึ่งกระปุกด้ายตัวนี้สามารถเก็บของได้หนักถึง 5 กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็ช่วยในการ reduce น้ำหนักนิดๆหน่อยๆนะครับผมแนะนำว่าใช้ในการเก็บยา เก็บพวกอุปกรณ์ในการก่อสร้างหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เอาไว้ในนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับผมแล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเลย แบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้ reduce น้ำหนักได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ปกติแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าพยาบาล ถุงพลาสติก หรือถุงต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าถือไว้ในมือซ้ายนะครับผมเราจะไม่สามารถทำท่าเนี่ยเราจะผลักสองมือแบบนี้ไม่ได้นะ ยกเว้นตัวอุปกรณ์ที่เป็น sewing kit ตัวนี้นะครับผม เพราะงั้นก็คือผมแนะนำเลยนะครับว่าให้มีติดตัวเอาไว้แล้วก็เอาไว้ใส่ที่มือซ้ายเลยนะครับผมจะได้ใส่ของได้เยอะขึ้น ถ้าหากว่าเรามีกระเป๋า2ใบเนี่ยเราจะถือที่มือซ้ายเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะครับ จะต้อง เหมือนกับใส่ กระเป๋าซ้อนกระเป๋าอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อลดการแบกน้ำหนักนั่นเองครับ ถามว่าการผลักมือเดียวกับการผลัก2มือแบบนี้มันต่างกันยังไงนะครับ คือการผลัก2มือแบบนี้ข้อดีก็คือว่ามันผลักได้แรงกว่า แล้วก็มันทำให้ Zombie กระเด็นไปได้ไกลมากกว่านะครับผมหรือมันชะงักได้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการผลักมือเดียวเนี่ยบางที Zombie อาจจะแค่อาจจะไม่ถอยออกไปนะครับ เอาล่ะครับ ไปสำรวจพื้นที่รอบข้างต่อกันเลยครับ โอ้โห บ้านหลังนี้ไฟไหม้นะครับ แล้วก็มี Zombie ฝูงใหญ่อยู่นะ ฝั่งนี้ไม่มีงั้น เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนเลยครับ แปลว่าในบ้านน่าจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามี 2-3 ตัวเข้ามาซ้อนเนี่ย ผมจะออกทางประตูเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เวลาผ่านมาสักพักหนึ่งนะครับ พวกอาหารสดอย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์นะครับ จะเริ่มบูดเสียแล้วนะครับ อันนี้ผมเริ่มรู้ซึ้งแล้วนะครับ ว่าที่เปิดกระป๋องเป็นหนึ่งในของที่หายากมากๆนะครับผมในแพทนี้นะครับ มีไว้ติดตัวก็ดีนะครับ สักอันนึง ได้กระเป๋ามาแล้วครับ Equip on your back เลย สำหรับถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปในทางที่กระจกแตกแบบนี้ให้ระวังนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเคลียร์เศษกระจกอย่างเดียวนะครับ แต่เมื่อเราเข้ามานะครับดูนะครับ นี่ครับเราจะเหยียบเศษกระจกทันทีครับผม Zombie จะได้ยินเลยนะครับในบ้าน ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ คือเหมือนกับว่ามันเป็นอุปกรณ์เตือนภัยของพวก Zombie นั่นแหละครับ พวก Zombie จะรู้ทันทีถ้าเกิดว่ามีผู้บุกรุกเข้ามานะครับ เอาล่ะครับ ผมเจอแผนที่ของเมืองใหม่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นแผนที่ของเมืองเวสต์พอยต์ครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนมีการเขียนอะไรนะครับ ในแผนที่มีการเขียนไว้ว่า อย่ามาตรงนี้ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เธอนั้น She was even in town Dutch don't go อ๋อเป็นการเขียนเตือนเพื่อนนะครับผมว่า อย่าเข้ามาในเมืองนะครับอ๋อโอเคครับผมทีนี้ไหนลองเปิดดูที่แผนที่ดูนะครับ ตอนนี้แผนที่ของเราได้รับการอัปเดตแล้วเห็นใช่ไหมครับคุณผู้ชม เราจะเห็นทั้งเมืองเวสต์พอยต์ที่เราอยู่เลยล่ะครับนี่แหละครับผมคือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาวางแผนกันอีกทีนะครับผมเป้าหมายของผมคือผมต้องการกระเป๋านะครับถ้าต้องการกระเป๋าเนี่ยสถานที่ที่น่าจะมีดีที่สุดก็คือนี่เลยครับโรงเรียนแต่ผมจะไม่รีบร้อนในการวิ่งฝ่าไปนะครับผมเพราะว่าซอมบี้ที่โรงเรียนก็เยอะอยู่เหมือนกันวิธีการอ่ะเราจะต้องค่อยๆเคลียร์ซอมบี้เป็นทางผ่านไปเรื่อยๆครับผมแล้วค่อยไปจนกว่าแบบนั้นจะดีกว่าครับ เพื่อป้องกันและก็หลีกเลี่ยงการมีซอมบี้มาบุกโจมตีรอบๆตัวเราครับ ของอย่างต่อมาที่ควรมีนะครับนั่นก็คือ water bottle นะครับหรือก็คือขวดน้ำเพราะว่าถ้าเราจะแบกกาน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันหนักนะคุณผู้ชมผมแนะนำว่าให้หา water bottle มาไว้นะครับถ้าหาไม่ได้นะครับก็คือให้เอา orange soda เนี่ยแหละครับมาใส่น้ำแทนก็ได้หรือไม่ก็เอาขวดเหล้าที่เกิดว่ามันเหลือๆนะครับผมมาไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ water bottle แบบนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นขวดพลาสติกลดการแบกน้ำหนักของเราได้เยอะพอสมควรเลยครับ มีซอมบี้อยู่ตรงนี้1ตัวมีรถจอดอยู่1คันนะครับ ด้านหลังเราไม่มีนะ ขวาเราล่ะก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ถนนสายนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อจะเป็นทางไปโรงเรียนนะครับถ้าเป็นไปได้ผมจะหลีกเลี่ยงการทุบกระจกนะครับคุณผู้ชมมันเสียงดังต้องใช้เวลาในการเคลียร์แล้วพอเดินเข้าไปแล้วอ่ะเสียงที่เหยียบกระจกเนี่ยจะล่อซอมบี้เข้ามาอีกนะครับ เวลาเข้ามาสำรวจในภายในบ้านนะครับผมถ้าเห็นประตูหลังไหนเปิดให้เดินเข้ามาดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปเปิดประตูหลังอื่นนะครับ ประตูเนี่ย เสียงประตูนะครับจะล่อทำให้ซอมบี้นะครับเดินตามประตูบานนั้นมานะครับผมเหมือนกับว่าถ้าเราเปิดไว้ 3-4 บานเนี่ยครับผมแล้วเราไปมันที่ประตูบานนี้ก่อนนะครับ ทั้ง 2-3 บานนั้นจะมีซอมบี้โผล่ออกมาแล้วก็เดินมาหาเรานะครับผมเราจะรับมือไม่ทันนะครับเพราะเราหันหลังอยู่ด้วยในการเปิดประตูแต่ถ้าเป็นประตูที่เปิดอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงเปิดประตูนะครับเราแค่เดินเข้ามาดูได้เลย โอ้ยตกใจหมดเลยครับโอ้โหเสียง <laughs> ใครว่าเกมนี้ไม่มี jump scare นะครับ ได้แผนที่ใหม่มาแล้วครับเอาล่ะผมได้แผนที่มา2แผนที่แล้วนะครับผม แผนที่แรกก็คือ Riverside อ่านดูก่อนเลยครับแผนที่เมือง Riverside จะเป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับที่ติดแม่น้ำเหมือนกับเมือง West Point เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูในแผนที่ของผมนะครับนอกจากเมือง West Point ที่เราเจอแล้วนะครับ นี่ครับผมคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมี Riverside ตรงนี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือเป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งที่เราสามารถเดินทางจาก West Point ตรงนี้ไปยังตรงนี้ได้นะครับผมระยะทางก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมถ้าขับรถยนต์ด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องใช้เวลาขับ 2 วันนะครับ ก็ถ้าเดินเท้าก็คงจะเป็นประมาณสัปดาห์หนึ่งครับคือ map ในเกมProject Zomboid ใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชม ผมเคย เห็นพี่น้ำนะครับเล่นมาก่อนอยู่ละคือขับรถจากใต้สุดของ map อะครับผมขึ้นมาจนถึง map West Point อะครับผมใช้เวลาขับเกือบ4วันนะครับคุณผู้ชม มีซอมบี้นักโทษที่แบกกระเป๋าอยู่ครับ นี่แหละกระเป๋าที่เราต้องการครับ ไม่ได้มีแค่2ตัวแน่ๆครับ นี่นะครับ มีกระเป๋า duffel bag นะครับผมนะ ผมจะ equip on my back เลยครับผม แล้วก็เป็นนักโทษ2คนนะครับ เอาล่ะ แล้วก็ duffel bag อีกอันหนึ่งนะครับ เอามาเลยครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาจัดของนะ เดี๋ยวผมขอย้ายทุกอย่างโยนลงไปในกระเป๋านี้เลยครับ คือกระเป๋าเนี้ยมันมีข้อดีก็คือน้ำหนักมัน reduce ได้เยอะกว่ากระเป๋าทั่วไปนะครับ ทำให้เราสามารถใส่ของได้เยอะเห็นไหมครับคุณผู้ชม ของที่ผมใส่มาทั้งหมดเนี่ยลดลงมาเนี่ยเหลือเยอะพอสมควรเลยครับ ซอมบี้ เดี๋ยวผมจะรอให้มันระเบิดกระจกเข้ามานะครับ มาละ เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โหย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วครับ แย่ละ อุ้ย เฮ้ย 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 ไม่ได้การแล้วครับ เอาละ ผมต้องเสี่ยงออกทางกระจกแตกละ โอ้ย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  ไม่ได้การครับคุณผู้ชม โอ้ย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  ตายครับผม ตัดสินใจช้าไปครับ โดนแดกครับผม ใช้รอดไปได้แค่3วัน จัดการซอมบี้ไปได้78ตัวนะครับ เดี๋ยวต้องเล่นตัวละครใหม่ให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันเนี้ยผมพลาดตรงที่ว่าผมตัดสินใจช้าไปนะครับ คือกำลังจะปีนออกละ ทีเนี้ยผมลืมไปนะครับว่ามันจะต้องกด E ค้างนะครับผม มันอดกด E ครั้งเดียวไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ ถ้าเกิดว่ากระจกมันแตกเนี่ย กด E ครั้งเดียวอ่ะจะเป็นการเหมือนกับว่าปีนออกไปเลยครับ แต่ตัวละครเราอ่ะค้างไม่ยอมปีนออกไปครับคุณผู้ชม ผมเลยเสียจังหวะตรงนี้เองครับ ก็เลยทำให้ผมตายในครั้งนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมมาเริ่มกันวันที่5เลยครับผม แล้วเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงกันต่อไปนะครับ ก็ ถ้าชื่นชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ